ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำลำโพง SKG นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาถูกนะ รับประกัน 1 ปีผมได้มาอยู่ที่ 2,990 บาท ลดจาก 3,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็แถมไมค์มา 2 ตัวนะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันนะ
Bluetooth mode.
เปิดออกมาแล้วก็จะบอกว่า Bluetooth Mail นะ รูปแบบนะครับก็จะมีไฟให้เลือกอยู่ 6 โหมดนะ โหมดที่ 1 สีรวมนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดไฟมีอยู่ 6 แบบนะ แล้วโหมดสุดท้ายก็คือไม่มีไฟนะครับ แต่เวลาเราปรับเสียงปรับอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นไฟแค่นั้น ขึ้นแล้วก็ดับนะครับ ข้างบนนะครับก็จะมีในส่วนของไมค์ Echo นะ เสียง Echo นะครับ แล้วก็ช่องเสียบไมค์2นะ USB นะครับ ใส่การ์ดได้นะ ปุ่ม Act นะ ชาร์จแบตตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดก็จะมี Pop Jazz Dance ต่างๆนะ <laughs> อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟนะ อันนี้ก็ปรับไมค์ อันนี้ก็ปรับเสียงนะครับเดี๋ยวลองไมค์กัน ไมค์นะครับก็ใช้งานง่าย เปิดปุ๊บ ติดปั๊บเดี๋ยวเพิ่มเสียง โหลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 ไมค์เสียงดีมากนะครับ แล้วก็ลืมบอกตรงนี้มีช่องวางพวกโทรศัพท์ด้วย อ่ะไมค์อีกตัวหนึ่งนะ โหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ส่วนเสียงก็ได้ทดลองให้ดูฟังแล้วนะครับ เดี๋ยวหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์มาเปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ฟังนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะ ไปจัดกันได้ ถ้าไม่อยากได้ลำโพงที่ราคาแพงนะครับ ก็เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ เสียงดีอยู่นะสำหรับคนงบน้อยจัดไปเลยนะครับ ตัวนี้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ทดสอบเพลง
Leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.